นายย่อมรู้ดีว่าจะต้องถ้าจะช่วยเหลือสังคมก็ย่อมจะต้องมีพยานหลักฐานอันที่ชัดเจนถึงจะไปพูดกับสาธารณชนประกอบกับขณะนี้มีแก๊งทนายโซเชียลหลายหลายคนนะใช้โซเชียลในการสื่อสารกับประชาชนเพื่อให้เห็น ให้โฆษณา ให้รู้ว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถ ย่อมเป็นอันตรายแก่ประชาชน ที่เดือดร้อน มีคดีความต้องการหาทนาย และการเรียก เงินค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็ไม่ได้ใช้เป็นวิชาชีพเช่น เสนอว่าจะใช้ในการแถลงข่าว คิดค่าใช้จ่ายในการแถลงข่าวเป็นต้น ผมขอความกรุณา ขอยื่น เอกสารคำร้องเรียนอันนี้โดยข้าพเจ้านะนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เป็นผู้เรียบเรียงนะครับผมมีลายเซ็น ทุกอย่างอยู่ในนี้ เรียน รายละเอียดต่างๆพร้อมกับภาพประกอบพร้อมกับหลักฐานได้ครบถ้วนอยู่ในนี้หมดนะครับเรียงลำดับ1จนไปถึงลำดับที่17นะครับ อันนี้เป็นลายเซ็นผมนะครับผู้กล่าวหานะครับแล้วก็ผู้เขียนผู้พิมพ์นะครับรายละเอียดต่างๆอยู่ในนี้ผมขออนุญาต ให้ท่าน นะครับ
เอาไมค์ลงก่อนได้ไหมครับเอาไมค์ลงก่อนครับ
ครับ
ขวาเบี่ยงขวานิดนึงครับ
นักข่าวถอยก่อนครับออกก่อน
เบี่ยงขวานิดนึง
ออกก่อนครับแหวกก่อนซ้ายขวาออกก่อนนะครับ
ครับภาพสด
เอาไว้ก่อนนะครับ
ครับ
ครับก็ ขอบคุณท่านนะครับ ที่เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับ ห่วงใยอาชีพ ทนายความ ซึ่งที่ท่านบอกว่าอาชีพทนายเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับ เป็นองค์กรอิสระ เมื่อคนใดคนหนึ่งท่านเห็นว่าทำนอกลู่นอกทาง หรือทำผิดข้อบังคับ มรรยาททนายความ ประชาชนทุกคน มีสิทธิ์มายื่นนะครับเพราะนั้นจะผิดหรือไม่ผิดก็อยู่ที่คณะกรรมการมรรยาทนะครับผมในฐานะอุปนายกฝ่ายช่วยเหลือประชาชนตามกฎหมาย ซึ่งมารับ จากท่านชูวิทย์นะครับ ก็ผมเองก็สำหรับท่านชูวิทย์ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ผมรู้จักท่าน ผมเป็นเพื่อนรักกับทนาย ประจำตัวของท่านนะครับ อนันตชัย ซึ่งเป็นคนปากใต้ด้วยกัน รู้จักกันสมัยเรียนรามคำแหงนะครับ เป็นนักกิจกรรมร่วมกัน อนันตชัยก็เป็นคนดี ของนักกิจกรรมคนหนึ่ง ผมก็เป็นนักกิจกรรมคนหนึ่ง ในเมื่อเห็นว่าสิ่งใดที่ ทนายความ ทำในสิ่งที่นอกลู่นอกทาง ก็มีความจำเป็นบุคคลดีๆอย่างท่านชูวิทย์มาให้เรากลั่นกรอง บุคคลคนนี้หรือทนายคนนี้ครับ ผมขอเรียนกับท่านว่า ผมกับ ทนายตั้ม ก็ไม่มีอะไรกันเขาในฐานะสมาชิก ปัจจุบันนี้เขาก็มาร้องมรรยาทผมด้วยนะครับ ผมก็ถูกทนายตั้มร้องแต่เราเป็นผู้บริหารเราไม่คิดว่าเขาจะเป็นคู่อริแต่อย่างใดนะครับ ผมเป็นผู้บริหาร2 สมัยติดต่อกัน เป็นผู้บริหารที่ได้รับคะแนนสูงสุดของประเทศนะครับ เป็นที่ยอมรับของทนายความทั้งประเทศ ในเมื่อทนาย คนใดคนหนึ่ง ทำผิดกฎระเบียบตามที่ท่านชูวิทย์เสนอมานะครับ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องกลัวเราให้ความเป็นธรรมแน่นอนครับ
ครับขั้นตอนในการพิจารณาต้องใช้เวลามีกรอบระยะเวลาในการตรวจสอบยังไงบ้างครับ
ทั้ง ผมเรียนกับท่านโดยตรงว่าเรื่องอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจ จะคิด พูดคุยกับผู้บริหารว่าต้องเข้าทางด่วนนะครับ ทางด่วน ถ้าปกติ3
โดน
ปี 4 ปีมันไม่ไหวเราคอยไม่ไหวนะครับเพราะนั้นคณะกรรมการผู้บริหารคิดอยู่ว่าจะทำยังไงให้เข้าทางด่วน
โอ้โห
ตอนนี้เราแต่งตั้งคณะกรรมการมรรยาทเพิ่มอีก16 คนนะครับ เพื่อทำงานประเภทนี้นะครับ ครับก็ขอบคุณท่านชูวิทย์เป็นอย่างมากครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับ
ครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
3-4 อาทิตย์ก็พอฮะ
ครับ อะไรนะครับ
ระยะเวลาที่จะ พูดคุยกันนะว่าจะเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่ายพอจะคร่าวๆนะครับว่ากี่เดือนกี่วันอะไรเงี้ยครับ
ไอ้นี้ไม่ใช่อำนาจผมนะครับ เป็นอำนาจของฝ่ายมรรยาทนะครับ
ครับ
แต่ท่านทราบเรื่องนี้ดีแล้วนะครับเพราะเป็นสิ่งที่ประชาชนสนใจเป็นอย่างมาก เรื่องนี้ต้องให้คำตอบประชาชนโดยเร็วนะครับ ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับครับครับขอบคุณท่านมากครับ
นายกครับเท่าที่ดู
พฤติกรรมนะครับดูแล้วทนายตั้มเนี่ยน่าจะเข้าข่ายความผิดมารยาททนายความสามารถดำเนินการเอาผิดในระดับไหนเห็นว่ามีหลายระดับเลยครับ
คือผมเองนะครับ ก็เป็นทนายมา30 กว่าปี ก็ทราบดีว่ากฎข้อระเบียบของทนายความ นั้น หย่อนยานในการบังคับปฏิบัติ หลายๆครั้ง ที่ท่านผู้นี้นะครับ มาออกข่าว ในลักษณะ ส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าทำลายบุคคลอื่น ซึ่งเขาไม่ทราบ เขาไม่มีโอกาสที่จะ ต่อกรอนเขาได้ คราวนี้มาเจอคนจริง อย่างท่านชูวิทย์ ก็ ผมต้องขอบคุณท่านชูวิทย์นะครับ
ครับ
ทำให้เรื่องนี้กระจ่างชัด ถ้าปล่อยต่อไปผมเชื่อว่าองค์กรเรา ยังมีทนาย ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกมากมายนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าทนายความทุกท่านที่กำลังจะทำหรือกำลังทำอยู่ ต้องระมัดระวังนะครับ ขอฝากด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับขอบคุณท่านมากครับ
คุณชูวิทย์ยื่นเรื่องให้เพิกถอนใบอนุญาตทนายความมันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับ
ครับ
จากพฤติกรรม
ต้องถามท่านต้อง
ทนายคนนี้ครับ
ให้ท่านพิจารณา
คือนะครับผมก็ไม่สามารถตอบได้แต่เข้าข่ายนะครับ
ใช่
เข้าข่ายครับโทษเรามีภาคทัน พักไม่เกิน3 ปีลบชื่อ นะครับลบชื่อหนักสุดนะครับ หนักสุดเพราะนั้นบรรทัดฐานของเรามีอยู่ท่านไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
เพราะ3ขั้นตอนขั้นตอนแรกคณะกรรมการฝ่ายสอบสวน คณะกรรมการมรรยาทและบอร์ดสุดท้ายคือบอร์ดพวกผม นะครับผู้บริหาร25 คนนะครับเป็นผู้ตัดสินบอร์ด ก็ให้ความเป็นธรรมถ้าเข้าข่ายจริงแล้ว เราก็เลี้ยงไม่ได้นะครับ อยู่ไปก็ทำลายองค์กรนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับ
กรณีลบชื่อครับถ้าเกิดว่าสมมตินะครับว่าถูกลบชื่อจะสามารถกลับเข้ามาเป็นทนายใหม่ได้ไหมครับ
ลบชื่อนี่5 ปีครับ ถ้าเป็นบุคคลที่ว่า ประพฤติตนกับคนเป็นคนดีต้องมาขอใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ ต้องผ่านคณะกรรมการตามขั้นตอนต้องผ่านบอร์ดจะให้หรือไม่ ถ้าไม่มีสิทธิ์เป็นทนาย ยังหากินอย่างทนายก็มีโอกาสที่จะเข้ามายากครับ ไม่ได้เลยครับ เพราะนั้นลบชื่อคำลบชื่อต้องพักนะครับ ต้องหยุดนะครับ ไม่ใช่ทำธุรกิจเกี่ยวกับทนายความซึ่งยังเหมือนกับยังไม่ลบชื่อ ถึงแม้ในคนอื่นไปทำหมากินแทนก็ยังไม่เหมือนลบชื่อนะครับ เราก็ติดตามตรงนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ครับป๋าชูวิทย์ครับ
ขอบคุณทุกท่านครับนักข่าวทุกคนครับ
ป๋าชูวิทย์ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับเดี๋ยว
ชูวิทย์ยังคิดว่ายังมีโอกาสเคลียร์ใจกับทนายตั้มไหมครับ
ให้ โอ้ไม่ต้องเคลียร์หรอกครับผมแนะนำให้ทนายตั้มเนี่ย รู้จักตำรวจเยอะ
ครับ
ก็เดิมก็ขายข้าวแกงไปขายข้าวแกงอยู่ข้าง
ไปเชิญท่านประธานบรรยา
โรงพัก
ให้ตัวแทนมารับแทนจากผมเดี๋ยวนี้
ที่กระทุ่มแบนเลย ขายตำรวจเพราะรู้จักตำรวจเยอะ
ด่วนเลยด่วน
นะครับ
ด่วนครับไปบอกท่านประธาน
ไปขายข้าวแกงให้ตำรวจดีกว่า
เมื่อกี้ท่านสั่งผมแล้ว
คดีแพ่งนี่ค่าสินไหมไหมครับ
ไหนนะ
จะฟ้องคดีแพ่งนี่ค่าสินไหม
เอาผมเรียกไป100
มัน
แล้วจะต้องรอผลคดีมัน
เอาไม่เกี่ยวครับ
เมื่อกี้ประธานบรรยา
อันนี้ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันอันนั้นที่ศาลอันนี้ที่ วิชาชีพคือทุกๆวิชาชีพเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่รู้จักทนายเนี่ยเยอะ อาชีพทนายเนี่ยเหมือนกับอาชีพหมอละครับ เหมือนอาชีพวิศวะละครับ ทำไมเขาจะต้องมีสภา ทำไมเขาจะต้องมีมรรยาท โดยเฉพาะอาชีพหมอความหรือทนายความเนี่ยเกี่ยวข้องกับกฎหมาย เอายกตัวอย่างแล้วกันสมมุติว่าทนายความเนี่ย ไปใช้ช่องทางทางกฎหมาย ช่วยเหลือ ผู้ค้ายาเสพติด ไปใช้ช่องทางยกตัวอย่างเช่นมาตรา 100/2 ชาวบ้านอาจจะไม่รู้ว่ามาตรา 100/2 คืออะไรก็คือการขอลดโทษในกรณีที่โดนจับและก็สามารถบอกข้อมูลให้กับ เจ้าหน้าที่ถึงผู้ค้ารายใหญ่กว่า ไอ้กรณีนี้แหละครับใช้กันมาก เพราะอะไรครับเพราะตัวเองจะได้ลดโทษแต่ถามว่าตัวเองรู้จริงไม่จริง อันนี้สิครับ มันมีการตกลงมีในการปลอมเอกสารเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมพูดให้ฟังเพื่อให้ท่านเห็นว่าอาชีพทนายนั้นเป็นอาชีพที่สำคัญมาก ทำไม่ดีคนหนึ่งเข้าคุกคนหนึ่งกลับบ้าน คนที่ศาลกระบวนการยุติธรรมเนี่ยต้องอาศัยทนายนะครับ อาศัยทนายไม่ใช่อาศัยทนายด้วยวิธีการที่ผิดๆเป็นการอาศัยทนายตามวิธีการของกฎหมาย ซึ่งแน่นอนครับทางสภาทนายความ ก็ต้องตั้งกฎมีกฎมีระเบียบทนายจะไปว่าความและก็จะไปเข้าข้างฝั่งตรงข้ามหรือจู่ๆมาตั้งโต๊ะซัดตรงข้ามเพื่อให้จะเกิดคดีขึ้นอันนี้ก็ผิดอีกนะครับ เป็นการหาเรื่องให้มีคดีความ อย่างสมมุติว่าผมเป็นทนายผมไม่มีงานอะไรทำแล้วผมไปนั่งแถลงข่าวผมด่าฝั่งไอ้ใครสักคนหนึ่งเกิดเป็นคดีขึ้นมาอ้าวตัวเองจะได้มีคดีตัวเองมีคดีก็จะได้มีสตางค์ ไอ้อย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับ ผมถึงขอเรียนให้ทราบว่า ให้สภาทนายความช่วยทีเถอะครับ เพราะว่าช่วยยกระดับของทนายความเพราะเดี๋ยวนี้มันมีทนายความที่ไม่ได้หากินเป็นทนายเป็นวิชาชีพ ทนายวิ่งเต้นบ้างละทนายโซเชียลบ้างละ ทนายที่พูดผิดผิดถูกถูกนะ ข้อมูลหลักฐานอะไรไม่มีแต่ขยันออกสื่อโซเชียลทุกวัน ประชาชนนั้นน่ะถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆเนี่ยไม่มาหาทนายหรอกครับ ดังนั้นเป็นอันตรายอย่างมากครับถ้าเกิดปล่อยให้คนที่ประชาชนที่เดือดร้อนมาโดนติดกับเหยื่อก็พูดง่ายๆก็ลงมาปุ๊บอ้าวเข้าเลยหรือคนไหนที่ไม่เอาด้วยก็ออกไปด่าออกไปตำหนิออกไปใช้สื่อโจมตีฝั่งตรงข้ามว่าโอ้แพ้แน่โอ้ยหลักฐานอ่อนโอ้ยอย่างนี้ไม่มีทางชนะนี่อย่างนี้นะ ซึ่งลักษณะนี้เป็นอันตรายจริงๆ แต่ สื่อก็ต้องเป็น ถ่าย ยินยอมที่จะถ่ายเพราะว่ามันเป็นข่าว ดังนั้นพิจารณาของในด้านของสื่อมวลชนคือข่าวการนำเสนอข่าวกับการที่เขาอาศัยข่าวในการออกไปหากิน เขาไม่ใช่สื่อมวลชนนะครับดังนั้นทนายสิทธาเนี่ยไม่ใช่แม้กระทั่งเป็นสื่อมวลชนไม่มีหน้าที่เกี่ยวกับสื่อมวลชนเลยด้วยซ้ำ และมีอาชีพเนี่ยกำกับอยู่วิชาชีพกำกับอยู่คุณธรรมกำกับอยู่หรือระเบียบข้อบังคับของสภาทนายความมรรยาททนายความกำกับอยู่ไม่งั้นจะมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพไม่ได้หรอกครับ วันนี้เนี่ยช่วงสงกรานต์เนี่ย นะครับ ผมคงจะเตรียมการ โทรศัพท์เอาไม่ใช่ของผม พรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปส่งพี่น้องนะครับกลับต่างจังหวัดโดยไปที่หมอชิดเวลา 5 โมงเย็นนะครับก็ไปรณรงค์เหมือนเดิม คำถามในเรื่องเกี่ยวกับต่อไปมีใครจะถามผมเรื่องนี้ไหมครับ
ขอถามคำถามได้เลยครับ
ครับ
กรณีพวกทนายโซ เชียลเนี่ยที่หิ้วพวกผู้เสียหายไปร้องนู่นร้องนี่ครับสุดท้ายก็ทิ้งเขาไม่ว่าความให้เขา
เนี่ย
ในมุมของป๋าชูวิทย์มองเรื่องนี้ยังไงครับเพราะมีเยอะพอได้แสงจากผู้เสียหายไปแล้ว
คือ เรื่องนี้เนี่ย
เขาครับ
ผมอยากให้ทุกๆเรื่องนะครับ บางครั้งการตอบโต้กันไปมาเนี่ย มันจะไม่มีประโยชน์ อย่างผมเนี่ย ผมจะให้ฝั่งหนึ่งเนี่ยพูดให้เต็มที่เลย คุณพูดให้พอเลย กรณีของที่คุณถามผม ทนายโซเชียลเนี่ย เอาผู้สื่อข่าวและอาศัยสื่อ อาศัยเลยครับเพราะว่าทนายธรรมดาทำไม่ได้หรอกครับเรียกมาก็ไม่มีใครมาถ้าไม่ใช่คดีสำคัญถูกไหมครับ แต่การอาศัยสื่อ และนำไปสู่กระบวนการของกฎหมายเนี่ยผมว่าผิดนะครับ สมมุติว่าผมไปเจอคนหนึ่ง นะครับ ที่เขาเท็จจริงหรืออะไรยังไงยังไม่รู้เฮ้ยคุณจ่ายไหม เดี๋ยวผมไปเรียกสื่อมาจ่ายมาสัก 2-3 แสนนะ แล้วเดี๋ยวผมเรียกสื่อมาแล้วเดี๋ยวผมช่วยพูดให้ นะ พยานหลักฐานมีเท่าไหร่อ๋อมีเท่านี้เหรอเดี๋ยวผมดูโอ้อย่างนี้อย่างนี้พูด แล้วผมก็มาพูดผ่านสื่อและให้สื่อเนี่ยนำเสนอไปสู่สังคม ผมถามว่าอย่างนี้ใครได้เปรียบได้ประโยชน์ทนายครับไม่ใช่ลูกความ ไม่ใช่ลูกความครับ เพราะลูกความเนี่ยยังไงก็ต้องตกลงจ่ายไม่งั้นเขาจะมาออกข่าวให้เรื่องอะไร ทีนี้ปรากฏว่าบางทีไปเจอคนดีก็แล้วไป ทนายความที่ดีๆทนายความที่เขาเห็นแก่คุณธรรมเอามาแถลงข่าวเพราะว่า ผู้เสียหายเขายากจนเขาอาจจะโดนข่มขืนโดนอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ โดนข่มเหง อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นสื่อต้องพิจารณาให้ดีแล้วล่ะครับ อยู่ๆที่ทนายตั้มเนี่ยมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวทั้งๆที่ไม่ได้มีเรื่องอะไรโกรธเคืองไม่ได้รู้จักกับผมมีวัตถุประสงค์อะไรอยู่เบื้องหลัง มีวัตถุประสงค์อะไรอยู่เบื้องหลังครับ และมีสาเหตุใดถึงออกมาพูดใช่หน้าที่ของทนายหรือไม่ นี่คือสิ่งที่ผมมาร้องครับ และถ้ากระทำการแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเหมือนกับบุคคลคนหนึ่ง คือ เป็นกลายเป็น พูดง่ายๆว่า เป็นมาเฟียแหละครับ เป็นมาเฟียทางโซเชียล เป็นมาเฟียโซเชียลยังไงครับถ้าพูดอะไรไป คนก็ต้องมาเคลียร์ อย่างผมพูดอะไรไป คนก็ฟังแล้วโอ้ตกใจต้องไปเคลียร์เอาละตัวเองก็มีรัศมีละ จะมาขอเยียเหรอจะมาขอหรือเปล่า
พี่ชูวิทย์เบรกแป๊บนึงอาจารย์เกษมประธานมัญญาตมาแล้วเอาไหม
อ๋อครับครับครับ
อาจารย์เกษมเคยเป็นนายกสภาทนายความจำได้ไหม
จริงๆท่านผมประสานท่านนายกแล้วท่านจะรับจากท่านเอง
เอาได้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  ของใครเนี่ย ของใครเนี่ย ไม่ใครครับ